กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะ กับพ่อๆกับซ่องสลายอีกแล้วเนาะ
โดย
พ่อๆกับอเมริกา <laughs> เพื่อสิได้ตัดพ่อแม่พี่น้อง แล้วแล้วว่าสิไปหาเอื้อหลายังบ่ได้ไปสิไปถามเราว่าเสาอิหยังก็เอาได้บ่เนาะ มื้อนี้ทางสลากก็มาตัดฟืนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปะนางบ่ได้มาปะนางไปเวียก ทางสลากก็มาผู้เดียว โดย เดี๋ยวสลากก็สิขออนุญาตหันกล้องไปทางนั้นเนาะ เพื่อสิได้พื้นเฮ็ดทานบ่แม่นของง่ายพ่อแม่พี่น้อง ได้ไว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  มานั่งตามเนี่ย อีกข้างหนึ่งก็เจ็บมือ สั่งแมง คันบ่ห่อกับแมงพ่อแม่พี่น้อง มันเหนียว มันหนีบ ว้ายหนีบหนีบหนีบ ไม่ไม่มันไม่อันนั้น มันเลื่อยยาก หาคนมาตัดถอยกะ ยังบ่มี เขายังบ่ว่าง เมื่อเฮือนแล้วก็ระบมหมดมือ มัน มันมันมีหอย ติดเนื้อติดแผลแล้วมันตัดยาก จัสตินสลาเคยไอ้สลาไอ้หาสลาเคยซื้อให้แล้ว แต่ว่า มันมันอัน อันนี้เนาะ แต่ทางสลากอะ เอาไปแปลงลายเทือนแล้ว เพราะมันเป็นของจีนพ่อพี่น้องเอ้ย มันเลยมันบ่เป็นของไทยเขาเขาบอกสลากเป็นของไทย แต่สลากก็เบิ่งบ่เป็นเนาะ กระเป๋าพี่ร้อยฝากมาให้ เจ็บแห้งเลย ใส่ เจ็บมือแห้งพอพี่น้องเจ็บนิ้วโป้ซ้ำ คันแป้งก็ซ้ำซื้อใหม่ คันสิซื้อใหม่แบบเก่าก็บ่ได้อีก ก็มื้อวานก็มีผู้ใหญ่มาจาก ไอ้ แคนาดาเนาะ มาเฮือนน้องผู้วงก็ ทางสาวแสงก็ชวนสลาไปนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปกินพันปลาเนาะก็ขอบคุณ ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่น มีน้ำใจ มาเลี้ยง ปลาเผา แล้วก็ เอาเงินให้ทางสลาไปให้ทางน้ำฝนลูกสลาเนาะ โดย สลาก็ ดีใจที่ว่าเออเพิ่นเดินทางมาเยี่ยมยามทาง สลากับสาวแสงแล้วก็น้องธงน้องผู้วงเนาะ ขอบคุณน้องผู้วงเพิ่น มากับหมู่ครูเพิ่น เพิ่นจะให้สลาไปให้น้องน้ำฝนพันหนึ่ง แต่สลาบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาไปให้แล้ว เพิ่นก็ดีใจ โอ้ย ใกล้แล้ว สลับถนัดข้างขวาเนาะ คือแบบ มันแท้ เหม็นนะ อ๋อ จริงๆมันครับ โอ้ย โอ้ย ขาดแล้ว ฮะ เลยมือเขาตัดบ่ถนัด บ่แล้วหากมาตัดตรงบ่ายสามหนึ่ง ผู้นั้นผู้ใด แม่เลยหาหาเพิ่นมาแก้ให้ โอ้เฮาหั่นนะโอ้ สิไปให้ รถหนึ่งมือแต่ละมือบ่ได้ดอก ต้องคันบ่แม่นสามสี่มือจังได้คันหนึ่งอะคืออยู่ บ่มีจักสติง มีมันแพ้แหละ เฮาแบบพอไปยืมเขาก็ให้ยืมหลายคนยืมอ่ะนะ ฮะ เขาอยากได้อยู่ผัวมันบ่มีผัวแล้ว อยาก อยากได้แต่ตอนนี้นี่แหละ <laughs> มีแล้วลูกเฮา ยังน้อยๆหนึ่ง สาม ยังฮักอ่ะ ได้หกเจ็ดปีหนึ่งกับสามปี อีกคนหนึ่งก็ฮักกับผ่าตัดแล้ว ผ่าตัดเสติง ฮะ หนาเนี่ย ข้างปั๊มเออข้างอันนี้นี่ น้าเขาห้องหอมอย่างเงี้ยก็โรงงานไฟฟ้านี่ แม่นหั่นแหละมีหั่นแหละ บ้านจัดสรรได้นะ ฮะ เนี่ยก็ เอามาให้ทาน นั่นแหละเพื่อสิได้เนี่ย มันมันท้องเขามันอันน้อยแล้วมันมันหนีบ จักปูนบานเลยมือไว้แต่เขาว่า เขาใส่ผ้าไว้กว่า สำหรับเฮาหั่นนะแต่ว่า กระพูนเขาก็ว่าเลื่อยแล้วมันเขาถนัดเด้ มาแล้วก็เอาตัวใหญ่นะมันแล้วเฮ้ย เอาแต่ตัวน้อยมันก็บ่แม่น ตาล่อเด้ได้ยอดใหญ่เลยนี่ บอถ่าให้มันได้ครบในรถเดี๋ยวจ้างๆเขามาเอาอันนี้ให้ มาแก้ให้ บ่ฮู้คือกันเฮากะสินี่เฮ็ดนี่นะตะกี้เฮาซาเล้งแก้เอง คือว่าเพื่อสีขาดจะได้ไปแห้งมือเขามือเขา เพื่อสีขาดจะได้ไปแห้งมือเขามือเขา เพราะมันใกล้ทีแล้วแล้วกัน แห้งมือเขามือเขาแล้วแหละ พอเห็นอันนี้แล้วก็ โอ้น้ำนี่กันเนาะ จะมาน้ำรถนี่ปะ เออเจ้าก็มีจักบ่ แต่ตอนแล้วเนี่ยใช้น้ำมันให้เหรอ
เอารถไปรถไทยจะเอารถไทย
คันละแสน คันละแสน
ตัดให้เจ้าเจ้าเอง
ฮะ
แก่บ่
เขาแก่ไปให้เหรอ
ตัดเพาะ
จะตัดเลยเขาไหมสะ ให้มันได้รถไถคันคันหนึ่งอ่ะแสนหนึ่งคันหนึ่งแสนหนึ่งอ่ะ
ตัดขามือก่อนบ่
เออ
แล้วรถไทยเจ้าเองบ่
เออรถไถเสียเขามาแก่เอง
มันมันแบกไว้เขามันบ่ได้ตัดดิบเอา
แต่ว่าตัดแล้วค่ะกล้องเฮาอยู่ไหนคนซอยเฮาไหนแหละ <laughs> อีต้นเฮาดีกว่าผู้หญิงต้นน้อยๆผู้เดียวนี่
ไทยเราจะจ้างเขาอีกบ่ไทยรถไทย
บอกว่าคนกันเองให้เพิ่นกินน้ำกินน้ำก็ได้ดอก มันพูละมาหมู่บ้านฮะ แล้วมาแก่หมู่บ้านเด้กับเมียเรานะ แล้วก็มาตัดฟืนหมู่บ้านนี่ฮะ
เจ้า บ่บ่ดิ เจ้าจ้างคันเจ้าให้รับไทยเทียบอะไรรถไทย
เฮาบ่ฮู้
เจ้าให้เขาชี้เอารถไทยเขาแก่เลยเจ้าให้
เฮาบ่ฮู้แล้วเฮาฮักอันนี้หยังว่า
แล้วเราจะโดดตัดจากคนนี้ การเงินก็จะหาเงิน
โอ้ย ฮะ นี่ใช้ บ่รถ รถไถหมู่บ้านนี่สามสามคนมีผู้หญิงสองคนผู้ชายผู้หนึ่งเด้เขามาตัดอยู่ฮะ ผู้คันผู้บ่าวสิอยากจ้างเด้มาตัดช่อยเลย ฮะ โอ้ยตั้งแต่ลูกเขาอยู่ในท้องพุ บ่ อยู่ใกล้ๆนี่ใช่ อยู่ผู้ แถว นาคุจานอย่างเงี้ยคุณแหละ
บ้านนี้ก็บ้านจะอยู่
บ้านนี้ มันทัดยัง
บ้านทางเยอะ
แมน พอจะเพื่อชิได้แต่ละเด้อ
เขาจะเขาตั้งบ้านน้อย
อันนี้
ตั้งบ้านน้อย
บ่ฮู้คือกันเฮาก็เฮาก็มาอยู่วังได้สองปีนี่เลยนะ
นา
บ่มีนะ เอาไปไม่ไปถาม
โอ้ยตั้งข้าวเดียวน่าจะหายรถแบบแสนไปอยู่ ใช้หนึ่งแสนหนึ่งจะพูดเองไง
ฮ่าเจ้ากะ เขา คนมาฮอดหมองนี่ตัดตัดตัดกองอะไรจะคนบัดเดียวพร้อมกัน
ตัดข้าวเดียวแล้ว คนเนาะ จะทำเรื่อง
หลายเดี๋ยวได้เลยรถละแสนกะ บ่แม่นรถละแสนสี่หาตัวเบาได้
แกได้อยู่แล้ว
เออโอเคนั่นน่ะ ตัดตัดตัดเราสิคนเองดอก
เออกูไปเลยจะจัก มันมันที่ว่าน้อยหนึ่งมาเบิ่งอยู่ที่คอยมาเบิ่งรถไถก็เข้าบ่ได้บาด
อืม
ไถแกได้เจ้าจ้างแกเมาเลยทั้งแกทั้งตัดเลย ไถก็มี ไถก็ปะอยู่
เท่าไหรค่ะ
ต้องแล้วจะเกี่ยวอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวหลาย
โอ้โหโหบ่เป็นดอก
หลายแพ้
น้ำมันเจ้าเองเลยอันนี้ฮะ
เออ
จะตัดนะ ว่าไงดิ
ตัดตัดแขนเอา
โดยพ่อพี่น้อง
แค่สังเกต
โดยเนาะพ่อพี่น้องเฮือแต่งเฮือเต้น เพื่อที่ได้แต่ละโดนพู เจ็บมือมื้อนี้ฮะ ก็เลยหาให้ทางอ้ายเพิ่น ตัดให้เพราะเพิ่นก็มาตัดไม้ไม้เพิ่นอยู่แล้วเนาะ โดยก็ พอดีทางแม่เพิ่นที่ว่าฝากเงินมาให้สลาแป้งจากสติ้งอะไร แต่ว่า มันมันมันเพมันแบบว่าต้องเปลี่ยนหลายอันหลายแนวนะพ่อพี่น้องเอ้ย จำซื้อใหม่ก็เลยว่าเออ ที่ว่า จี ซื้อพื้นกับรถเขาบ่มาตัดให้นะก็เลยสิให้อ้ายเพิ่นตัดให้แล้วก็ให้ คนอื่นมาแก้ถ้าว่าทีให้แล้วแก้พร้อมกับเฮาให้หน่อยยันเราบ่เอาอันนั้นเนาะ หลายๆเด้ออ้ายเด้อ รถหนึ่งต้องลดลดลด โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฮะ
อันนี้ย่างเขาไม่ต้องตัดก็ได้จะเมื่อย
เอากระจ้างจ้าง <laughs> เดี๋ยวสิคนเอง
เออเดี๋ยวเมื่อจะเท่าเพียงจะคนจะตัด
เลยเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี